สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเยี่ยมชมนะครับ เสี่ยบูนะครับ ลูกพระโคนะครับผม ให้พี่เขาพาดูนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ก็เหมือนเดิมนะพี่
<laughs>
<laughs> อยู่กลางทุ่งกลางท่าอย่างนี้แหละ
แต่หน้าฝนก็จะลำบากหน่อยนะ
ลำบากหน่อย โล้นจะทั้งฝูงแล้วนะ
อ๋อ โอ้โห นี่นะครับ โล้นเกือบทั้งฝูงแล้ว พี่คัดไว้ยังไงครับ โล้นนี่
มันที่เห็นเห็นนี่ไม่ได้คัดหรอกพี่มันเหลือเลือกเขา
อ๋อ
เวลาเปิดขายแล้วมันขายไม่ได้มันก็ยังอยู่
ครับ ก็มีแต่ตัวสวยๆนะครับ
เนี่ยรุ่นนี้สวย สี นู่นไปยืนนู่น
โอ้
บึกเลย
ยังไม่เปิดใช่ไหมครับเนี่ย
ยังครับยังไม่เลิกนมเลย
รอให้เลิกนมก่อนนะครับ ตัวประมาณกี่เดือนครับพี่
ห้าเดือนได้นะครับ
ยานมเปิดเท่าไหร่ครับพี่ราคา
สามหมื่นห้าขึ้นไปพี่
อ๋อ สามหมื่นห้าขึ้นไป ต้องมาดูใช่ไหมครับ
กลับมาดูเลือกเอา
แล้วแต่ตัว <laughs> มาเลือกเอานะครับ
ชุดไหนขายไม่หมดก็เหลือไว้เลี้ยง
อ๋อ โตมาก็สวยเหมือนเดิม
โตมาก็สวยเหมือนเดิม
บางตัวต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ โอ้นอนคอพับเลย
รุ่นเล็กๆสวยเยอะสวยหลายตัว
รุ่นนี้ถ้าเปิดแล้วใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อน
ได้เลือกก่อน
นี่นะครับ
สวยหลายตัวครับนั่นเลย
ไซส์สี่ห้าเดือนเท่ากันเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้สวยนะครับ
หนามาก
ใครได้ไปนี่ต่อยอดสบายเลยนะครับ ใครที่จะเอาไปพัฒนานะครับ
บึกบึก
โอ้สวยนะครับรุ่นนี้ อีกกี่เดือนถึงจะเปิดครับพี่
ประมาณหมดหน้าฝนเลยพี่
อ๋อ หมดหน้าฝนนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ
นี่ตัวดาวเลยตัวนี้ประเด็นเลย
เด่นของรุ่นเลยใช่ไหมครับ
<laughs>
โอ้สวยนะครับ ลำตัวยาวดี เป็นผลงานของพ่อที่ปัจจุบันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ นะอ่ะตัวนี้
โอ้หนา โบ๊ทด้วยนะครับ อืม หนาหนา รุ่นนี้มีเยอะไหมครับพี่
สามสิบตัวน่าจะได้
อืม ใครมาก่อนนี่ไม่ผิดหวังเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเลือกครับ เราก็เลี้ยงไว้
อ๋อ อันนี้เป็นวัวที่เหลือเลือกนะครับ ที่เขามาซื้อไป
จะจัดเหลือตัวนึง นี่เลย
เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมครับตัวนี้
ครับ นี่ตัวสีจัดจัด
โอ้ โห ขนาดเหลือเลือกนะครับเนี่ย โตมาก็สวยเหมือนเดิมนะครับ
บางทีตอนเล็กๆมันไม่สวยพี่พอโตมาเดี๋ยวมันก็บึกขึ้น
อ๋อ
ล่ำขึ้น ตอนเล็กๆก็เหมือนไม่มีคนเอาเงี้ยมันเหลือเลือก
ครับ สวยตอนโต
บางตัวก็สวยตอนเล็ก
อู้ ตัวนี้ก็หนานะ
เลือกกันเหมือนกัน
สวยมากนะครับ พี่บูอย่างตัวผู้ตัวนี้แหละครับเนี่ย
ตัวผู้ตัวนี้ผมขายแล้วครับสองหมื่นห้า
โอ้
ตัวนี้เขาซื้อไปไว้ทำพ่อพันธุ์
โหได้สบายเลยนะครับ
ได้เลือดดี
เลือดดีนะครับ
เนี่ยแม่มัน
โอ้โห
ยังไม่ได้ส่งเขาเขารอเอาตัวเมียอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยรอส่งพร้อมกัน
โอ้ สวยนะครับ สีเหมือนแม่เลย
สวยกระดูกใหญ่
สีเหมือนกันนะครับ
ตัวผู้ก็จะขายตามท้องตลาดก็พวกที่ว่า ความสวยปกความสวยแบบปกติอะ
ครับ
แต่ตัวที่แบบมันทำพ่ออย่างนี้ได้แล้วก็ทำเขาไว้แล้วก็ขายเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ ก็ราคาก็จะ
ก็ราคาจะเยอะขึ้นไปหน่อยนะครับ
ครับ ก็ ก็ถือว่าไม่สูงนะ ผมว่า
ไม่แพงครับ
ระดับพ่อพันธุ์น่ะ
ก็แค่ผมก็แค่ขายมากกว่าท้องตลาดไปสักไม่กี่พันหรอก
นิดหน่อยนะครับ
สี่ห้าพัน
ครับ
แต่มันก็ไม่ผิดหวังอะ
ก็ โอ้ ไปเลี้ยงทำพ่อก็
อย่างฝูงบ้านๆที่แบบว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้พ่อเลือดร้อยเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็ผ่าน
ครับ เพราะว่าเลือดมันสูงนะ
เลือดมันก็ดีไง
ครับ
แม่มันก็ไม่ได้คิด
ไปใคร
ของเรามันพ่อร้อยแล้วก็แม่มันก็เลือดดีแล้ว
ครับ
เอาไปคุมฝูงแบบฝูงตามบ้านได้ที่เขาไม่เน้นพ่อเลือดร้อยเน้นแบบว่า
ครับ
ทุนเขาทุนน้อยอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าดีนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็หนานะครับเนี่ย
รุ่นเล็กนี่สวย รุ่นนี้ใครมาเอาไม่ผิดหวังแน่
อืม
หนาลูกตัว
สวยๆนะครับ เหลือสามร้อยกว่าตัว ถึงสามร้อยห้าสิบไหมพี่
นับมันสามร้อยห้าสิบกว่า
อ๋อ สามร้อยห้าสิบกว่าตัวนะครับ ดูอย่างนี้อาจจะไม่เยอะ <laughs> ต้องดูตอนปล่อยนะครับ
ต้องดูตอนปล่อย นี่ตัวหนึ่งตัวดาวเลยเนี่ย
โอ้นี่
หาปึ๊ก
อู้หนามากตัวนี้
<laughs>
โอ้พ่อให้ลูกดีนะ
ยาวเลยครับ
สวยมากนะครับเนี่ย
หน้าสั้นหนังย่น
สวยนะครับ ลำตัวท้ายเนื้อหนัง กินแต่หญ้า
ไม่เคยไม่เคยอาหารครับไม่เคย
ไม่เคยเจออาหารครับ ดูหางครับ ให้ดูโคนหาง
ไม่เคยแต่อาหาร โตมาด้วยหญ้าธรรมชาติล้วนๆ
ด้วยพันธุกรรมนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็หนา
นี่ นี่มองหน้าอีกลูก
<laughs>
ความหนาเลยลูก เฮ้ย
อื้อหือ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ใครมาก่อนนี่
ใครมาก่อนได้เลือกก่อน
ได้เลือกก่อนนะครับ รุ่นนี้ท้องหมดยังครับพี่ รุ่นนี้
ตัวนี้ยัง
ยัง โหจำได้ทุกตัว
ก็ มันก็จำได้หมดเลยพี่
<laughs> เลี้ยงทุกวันนะครับ คุกคีทุกวันนะครับ โอ้ เพิ่งคลอดก็มีนะครับเนี่ย สีแดงกับสีขาวนี่ต่างกันเยอะไหมพี่ ราคา
ไม่ต่างครับผมขายเกณฑ์ราคาเดียวกัน
อ๋อ
สวย
โอ้ ตัวนี้ก็สวยนะครับ โบ๊ทด้วยนะครับ
อืมโบ๊ทครับ อืม อืม โบ๊ทโบ๊ทก็มีหลายตัวอยู่
ก็ลองเข้ามาดูนะครับ <laughs>
แม่รุ่นแรก
เดี๋ยวถ่ายตัวนี้ให้ดูครับ โอ้ สวย มีใกล้คลอดไหมครับพี่
มีใกล้พวกมีครับแต่มันยังยังไม่ใช่วันสองวันนี้หรอก
อ๋อ โอ้ หน้าฝนนะครับ แฉะหน่อย
รอบไม่ไม่เหมือนรอบที่แล้วมาเจอคลอดพอดีนะ
ใช่ครับ ดวงดีมากครับ มารอบที่แล้ว เจอคลอดพอดี
ต้นโบ๊ทก็มีหลายตัวอยู่ตัวนี้
อือฮึ สวยๆนะครับ มีรถจัดส่งด้วยไหมพี่
จะส่งในทั่วประเทศเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับ ซื้อวัว มีรถส่งนะครับ
ยุงเอายาไส้ตากับ ไอยาใต้ท้องอ่ะยาเดียวกันแหละ เออ ให้น้ำมาดิ
ฝนลินนะครับเนี่ย กำลังลินลิน อากาศครึ้มแต่เช้าเลยนะครับ ตัวผู้นี่ก็ขายหย่านมเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวผู้ผมจะขายตั้งแต่รุ่นเล็กเลยครับ สองหมื่นกว่าบาทก็ขายแล้ว
อ๋อ ประมาณกี่เดือนครับพี่
ช่วงมันเป็นบางช่วงนี่ช่วงนี้
อ๋อ
สี่ห้าเดือนก็ได้แล้วสองหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
ครับ เราไม่เก็บไว้หย่านมใช่ไหมครับ
ไม่เกินครับ ตัวผู้ยิ่งขายไวก็แม่มันยิ่งอ้วนไว
อ๋อ
ได้ราคาสองหมื่นหน่อยๆก็ปล่อยเลย เราก็จะคัดไว้ตัวที่รูปร่างดีๆเอาไว้ขายก็
ครับ อ๋อ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ หลายไซส์ ใครที่หาพ่อพันธุ์นะครับ ไว้คุมฝูงนะครับ ก็ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเลือดสูงแล้วนะครับ โอ้ คู่นี้ถูกตามากเลยเนี่ย สีแดง สี นี่ครับ สีแดง ต่อยอดได้สบายนะครับเนี่ย ไปต่ออีก หาพ่อดีๆใส่นี่ไม่ผิดหวังนะครับเนี่ยหน้าฝนหลายคนสงสัยนะครับ <laughs> ก็นอนกันอย่างนี้เลยนะครับ หน้าฝน
ตากฝนเลยครับ
ตากฝนนะครับ ตากหมอกตากลมเลยนะครับ ไม่มีหลังคา
แดดตากแดดมีฝนตากฝน
<laughs>
ไม่มีร่มมีหลังคา
ไม่มีร่มมีหลังคานะครับ พี่บูบอกไปอย่างนี้เลยนะครับ มีลวดเส้นเดียวนะครับ <laughs> คอก
มีลวดเส้นเดียวพอครับ
<laughs> แล้วลวดปล่อยไฟนะครับเส้นเดียว
นี่นี่ตัวนึง สวยมากนี่
อู้ยาวมากพี่ตัวนี้
มีรุ่นเล็กอีกตัว แล้วก็
โอ้
อย่างหนาตาช้างเลย <laughs>
หน้าสั้น หนังย่น
หน้าสั้นหนังย่น
ต้องอย่างนี้นะครับ เลือดสูง ดูหางนะครับ โคนหางใหญ่มากนะครับ
อืมโอเค
อื้อหือ เท่าฝ่ามือนะครับ ถ้าเจอหัวอาหารนี่ดูไม่ได้นะ
เข้มครับ หัวอาหารก็เป็นหมูไปเลย <laughs> เป็นหมูไปเลยถ้าได้เสริมอาหาร
<laughs> เป็นหมูไปเลยถ้าเจอหัวอาหารนะครับ
นี่เพิ่งคลอด เพิ่งคลอดได้สองวัน
อ๋อ คลอดสองวันนะครับเนี่ย
เบิด
ตัวเมีย โอ้โห โบ๊ทด้วยนะครับ แม่เขาตัวนี้แหละครับ
นี่แม่ขาว
โอ้ แม่ขาวนะครับ พ่อตัวนี้ใช่ไหมครับ
พ่ออีกตัวหนึ่งครับ
พ่อเขาสีอะไรครับ
พ่อออกสีหมองหมอกสีคล้ายๆแบบนี้แหละ
อ๋อพ่อ สีหมอก แต่ลูกออกแดง สายเขาน่าจะมีนะครับ
มันถ้าหมอกแล้วขีบหูดำมันก็มาจากบัวแดงแหละพี่
อ๋อ ถ้าหมอก หมอกโบ๊ท
ใช่ครับ
ก็มาจากวัวแดง นี่ครับ อยู่ในนี้ก็เยอะ
ตัวผู้ตัวผู้ที่คัดคัดไปทำพ่อ
อ๋อ มาขอคำแนะนำได้นะครับ เรื่องการดูพ่อพันธุ์ดูยังไง
เฮ้ย
ลักษณะเหมาะนะครับ
เฮ้ย โอ้หุ่นไหนลูกเออไหนก็คัดไว้
อ๋อ เอาไว้ทำพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับ
คัดไว้ขายพ่อครับ
อ๋อ ไว้ขายพ่อ ใครสนใจก็เข้ามาดูนะครับเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อย่างนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทนะไม่แพง
สองหมื่นกว่าบาท อ๋อ
หนาๆกระดูกใหญ่ๆมีตัวนึง
มาดูอีกตัวที่คัดไว้นะครับ <coughs> โบ๊ทด้วยนะครับ ไข่ดำ
อ่าตัวนี้กระดูกใหญ่
ท้ายดำโบ๊ทนะครับ หนา สวยมากนะครับ
นี่ก็เลยลอยกระดูกดีครับที่คัดคัดไว้ก็ ก็ทำพ่อได้เลย
<laughs>
ถึงได้คัดไว้
เชื่อมือเชื่อสายตาได้เลยนะครับเนี่ย คัดวัวไว้ทำพ่อนะครับ เอาปรับกับวัวไทยลูกผสมนี่ได้สบายใช่ไหมครับ
ครับได้เลย
วัวไทยกลางไทยเล็กนะครับ ไทยใหญ่
พวกนี้จะเป็น
ปรับได้นะครับ
บราหมันเลือดดีแล้วครับ เนื้อหนังปึ๊ก <laughs>
<laughs> รอแค่เวลาอีกหน่อยนะครับ เต็ม
นู่นรุ่นเล็กอีกตัวนึงหนาๆยืนเชิดอยู่นะ
อ๋อ โอ้ รุ่นเดียวกัน เยอะเลยนะครับเนี่ย รุ่นเล็ก ไซส์ห้าเดือน หกเดือน
รุ่นนี้พอผมประกาศขายน่าจะไม่กี่วันหรอกพี่หมด
<laughs> ผมก็ว่างั้นแหละ
มันหนามากรุ่นนี้
มา ดูให้ทั่วฝูงนะครับ
นี่ถ้าเป็นตัวผู้ธรรมดาอย่างนี้เราก็จะไม่ทำเขา ไม่ทำเขา
อ๋อ เพราะลักษณะ
โตมาอีกหน่อยก็ขาย
ไปเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำพ่อก็ไม่ดี
มันมันไม่ถึงขั้นจะทำพ่อได้
อ๋อ มันไม่ถึงเกรดในใจเรานะครับ <laughs>
ขายให้เขา ครับขายไปให้เขาทำพ่อมันก็
เดี๋ยวมันจะเสียชื่อ
มาเดี๋ยวมันเสียชื่อเรา
มันเกรดยังไม่ถูกใจเรานะครับ เราก็ เออ ดีนะครับ คัดให้ด้วย ไม่ได้ขายมั่วนะครับ อืม สวยสวยนะครับ
อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไปพอโตมาหน่อยก็ขายหมดครับ
มีพ่อค้าเข้ามาดูเรื่อยไหมพี่
มาดูเรื่อยเลยครับ
อ๋อ
อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้คัดไว้
รออายุอีกหน่อยนะครับเนี่ย
รออายุหน่อยแล้วก็ขาย ผู้ ขายก็ขายดีครับหนังมันหนา
ใช่ครับมัน
หนังหนา
พวกนี้มันไม่เปลืองหัวอาหาร
ย่น
<laughs> เนื้อหนังโครงสร้างมันใหญ่นะครับ
อ๋อ ได้ยังดูดิ
เมื่อเช้าฉีดไปเยอะแล้วนะ
ฉีดท้ายท้องไปใช่ป่ะ
อ่า
ฉีดแล้วใช่ไหม
ฉีดไปแล้ว
งั้นเอาย่องไปใส่ตาอีแดงนั่นแหละอีแดงอีจ้อยอ่ะ อีจ้อยเลือดร้อยอ่ะ เออเจ็บตาอยู่ข้างหนึ่งอ่ะ เอาเข้มออกกันนะพอดูดแล้วเข้มออก ย่องย่องไปบีบใส่เลย นี่นี่ตัวนี้ที่ตัว ยินดีนำเสนอมาก
<laughs> นี่นะครับ โอ้ หนา
ตัวหนึ่งนี่ นี่ ตัวนี้หนาบึกเลย
ตัวนี้นะครับ เดินไปนู่นแล้วนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นวัวขาวที่หนา สวยมากนะครับ ติดติดติด โอ้ ย่นมากนะครับเนี่ย เหมือนหมูเลยนะครับ
นู่นอีกตัว กำลังลุกนู่นปึ๊กเลยดูต้น <laughs> สวยครับรุ่นเล็กรุ่นนี้
รุ่นนี้สวยมากนะครับ ผมติดตามในเฟซอยู่ครับ รุ่นนี้ตั้งแต่
ตั้งแต่ที่พี่มามันเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่นี่แหละรุ่นนี้แหละ
ผมก็ติดตามมาเรื่อยนะครับ ตอนนั้นผมมา มันเพิ่งเริ่มออก
หางใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกเนี่ยโคนหางอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ให้ดูโคนหางนะครับ ใหญ่กว่ามือนะครับ
ใหญ่กว่ามืออีก หน้าสั้น
หน้าสั้น
บามันต้องให้ได้หน้าอย่างนี้ครับ
รบกวนพี่ฝากเบอร์หนะครับ กับช่องทางติดต่อ
ครับเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกสองเจ็ดเจ็ดสามหนึ่ง
อ๋อครับผม
ครับแล้วก็เฟซ
เฟซ
ธีรพลสายทองครับ
ครับผม ใครที่
พิมพ์ว่าเสี่ยบูนลูกพระโคก็ขึ้น
อ๋อ โอเคครับผม ใครสนใจก็
โทรมาได้ครับเข้ามาเที่ยวได้
เขาโทรมาได้ครับมาดูมาเที่ยวเล่นนะครับ หรือจะปรึกษาเรื่องวัวได้นะครับ
มาคุยกันได้ครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อ
<laughs> มาคุย ใช่ครับ มาคุยได้ครับ แลกเปลี่ยนความรู้ ไม่จำเป็นต้องซื้อ ก็ได้นะครับ ขอแค่ชอบ ชอบในทางเดียวกันนะครับผม
นี่
โอ้ รุ่นนี้สวย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ